เล่นเอาขาเมาส์ตาสว่างแต่เช้าทีเดียวนะคะสำหรับเพจดังเจ๊มอย108 V1 ที่ล่าสุดนะคะ วันที่ 20 กันยายน ออกมาเมาส์ข่าวการเลิกลาของคู่รักดาราในวงการบันเทิงอีกแล้วค่ะ ซึ่งครั้งนี้นะคะยังไม่รู้ว่าจะแค่ห่างหรือเลิกกันเลยนะคะ เพราะฝ่ายหญิงเบื่อนิสัยของฝ่ายชายเต็มทนค่ะ โดยระบุว่าตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเลิกกันหรอก แต่พอมีปัญหาเลยขอห่างๆกัน สุดท้าย เอ้าห่างแล้วห่างเลย รอบนี้ผู้หญิงเองที่เหนื่อยกับนิสัยเดิมๆของผู้ที่แก้ไม่หาย แค่นั้นตอบไม่ได้ว่าเลิก หรือไม่เลิกแค่ห่างแหละมั้ง งานนี้นะคะก็ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นนะคะ ทั้งบอกว่ารู้เลยว่าใคร และทิ้งคำใบ้เด็ดๆ รวมไปถึงตัวอักษรย่อกันรัวๆ อาทิ แฟนใหม่หน้าตาคุ้นๆ เหมือนคนที่คุณบอกว่าไม่มีอะไร ทอจนแน่ๆ แฟนใหม่หน้าคุ้นๆ ผู้เล่นของ แล้วไม่เก็บที่อีกแล้ว ผู้หญิงเบื่อต้องตามเก็บ 555 จอทอปะ อ่านปุ๊บเก็ตทันทีเลยค่ะ ส่วนจะใช่คู่ที่ทุกคนคาดเดากันหรือไม่ ก็คงต้องติดตามกันต่อไปแล้วนะคะ